เพื่อนๆคะวันนี้ปูกลับมาที่สุสานนะคะ เพื่อที่จะพาเคนนะคะ เอาดอกไม้มาให้กับเมียของเคนคนแรกนะคะ เพื่อนๆที่เขาเสียชีวิตนะคะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันครบ ไม่ได้เป็นวันครบรอบเป็นวันเกิดของเมียเขานะคะ เพื่อนๆปูก็เลยพาเคนเขาเอาดอกไม้มาให้เมียเขาทุกๆปีนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเคนเขาก็จะเอา เวลาเขาตายนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเอากระดูกเขาเอามาวางไว้ข้างๆเมียเขานะคะ แล้วก็อยู่ในครอบครัวของเขาด้วยนะคะ นี่นะคะ เคน เขากำลังคุยกับเมียเขานะคะเพื่อนๆ เมียคนแรกของเคน แล้วก็นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆสุสาน เป็นธรรมชาติมากค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ ค่อนข้างจะสงบนะคะ นี่นะคะ ที่นี่นะคะจะมีคนดูแลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคนตัด หญ้าแล้วก็ทำความสะอาดนะคะ บริเวณรอบๆพื้นที่ ที่นี่นะคะเพื่อนๆ นั่นนะคะคือ คนตัดหญ้า อันนี้ปูจะให้เคนเขาคุยกับเมียเขานะคะเพื่อนๆ เคนเคยบอกปูนะคะว่าถ้าปูเสียชีวิตที่นี่ เคนจะให้ปูเอากระดูกมาวาง หรือเอามาเก็บไว้ข้างๆเคนแล้วก็เมียเคนนะคะเพื่อนๆ ปูก็แกล้งคุยหยอกๆกับเคนนะคะ คุยเล่นคุยหัวตอนนู้นที่เคนเขายังไม่ป่วยนะคะว่า ถ้าเกิดเธอให้ฉันเอากระดูกมาไว้ข้างๆเมียเธอแล้วเมียเธอเขา จะ ไม่ตบฉันเหรออะไรอย่างเงี้ยปูก็คุยสนุกสนานนะคะเคนเขาบอกว่า ไม่หรอกคนที่นี่เขาทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดเขาเลิกกันหรืออะไรนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ปูเป็นคนตัดดอกไม้ให้เคนนะคะเพื่อนๆเพื่อที่จะเอามาให้กับเมียเขานะคะ ปกติปู จะเอาดอกลิลลี่นะคะเพื่อนๆมาให้เคนเอามาให้เมียเขาแต่ปีนี้ดอกลิลลี่มันออกช้าก็เลยไม่มีดอกลิลลี่ก็เลยเอาดอกหอมแล้วก็ดอกไม้ในบ้านนะคะเอามาให้เคน เพื่อที่จะเอามาให้กับเมียเขา เนื่องในโอกาส ครบรอบวันเกิดเมียเขาถ้าพูดง่ายๆก็คือครบรอบวันเกิดเมียเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ โอเค เคนเขาพูดเรียบร้อยเลยนะคะ พูดจะให้เพื่อนๆดูนะคะ เคนเดินเซนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เคนก็จะเอาดอกไม้นะคะ มาวางไว้ที่ข้างๆของเมียเขานี่นะคะ เพื่อนๆ หลุมนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนของเคนก็จะมาวางไว้ตรงต่อตรงนี้นะคะ ของเมียเขา แต่สมมุติถ้าเกิดปูตายนะคะ ปูจะเอากระดูกมาวางต่อจากเคนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าปูตายที่นี่นะคะ When I die here, where you want me put bone, tell me please. เดี๋ยวกันนะคะเพื่อนๆ โอ๊ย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 อ๋อ From you, from you, that one from you or that you and me อ่ะโอเค เคนบอกว่าเห็นขาสองข้างเคน เคนบอกว่าเคนจะไว้ตรงนู้นแล้วให้ปูวางไว้อีกขาหนึ่งที่เขาตบขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวปูจะ Happy I tell her, okay, I happy birthday her 33 63 yeah, she same same you, but she born first you, yeah. เดี๋ยวปูจะกล่าวคำอวยพรให้กับเมียเคนนะคะเพื่อนๆ Happy birthday to Marine. I hope you have is good life and it's good karma. God protect you. Thank you, God. Next time I want you take care Ken, and I hope you see each other with Ken again and come back to love Ken again. Please. Thank you, Mary. Happy birthday to you. ปูกล่าวคำอวยพรให้กับมาลีนนะคะ เมียเคนชื่อมาลีนนะคะ เมียคนแรกเคนเขาเสียชีวิตนะคะ ด้วยโรคมะเร็ง เคนก็เลยมาเจอปูนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็มาแต่งงานกับปู โอเค บ๊ายบาย โอเค You want to you tell anything for Marine lady? โอเค โอเค เพื่อนๆ นี่นะคะ เคน happy ละอวยพรวันเกิด เมียเขาเรียบร้อยแล้วก็กลับกันนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆ บรรยากาศ รอบๆ ค่อนข้างจะสงบร่มรื่นนะคะ You can. You want me die or you want to die?
You
<laughs> Okay. <laughs> Okay, we go.
Good for you.
Okay.